บริษัท HTC จำกัด ผู้นำด้านนวัตกรรมการออกแบบและเทคโนโลยีสมาร์ทโฟน เปิดตัวสมาร์ทโฟนน้องใหม่ล่าสุดตระกูล One HTC One S ที่มาพร้อมความลงตัวทางศิลปะประณีต บวกกับเทคโนโลยีสุดล้ำ โดดเด่นด้วยดีไซน์ความบางเพียง เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตร ทั้งยังคงเอกลักษณ์สุดยอดกล้องถ่ายภาพ และพลังเสียงจาก Beats Audio เปิดตัวพร้อมจำหน่ายในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ในวันที่ สิบสาม มิถุนายน พร้อมกันทั่วประเทศ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นงานเปิดตัวของ One S นะครับ เป็นน้องใหม่เลยครับในตระกูล One นะครับ ก็จะมี One X One S และก็ One V ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอกลางๆหน่อยนะครับ ก็จะประมาณ สี่จุดสาม นะครับผม อันนี้ ซี พี ยู นะครับจะเป็น Dual Core หนึ่งจุดเจ็ด นะครับผม แล้วจะเห็นว่าตัว Body ครับ ก็จะผลิตจาก Guardian นะครับ Metal นะครับ Unibody นะครับ ฉะนั้นแล้วครับ Body นะครับจะมีความคงทนนะครับ แข็งแรงครับ ก็จะเป็นวัสดุที่ทำคล้ายๆกับการผลิตเครื่องบินเลยครับ ฉะนั้นแล้วแน่นอนเลยครับ ก็จะมีความแข็งแรงแน่นอนเลยครับ แล้วตัวนี้ครับก็ยังมีฟังก์ชันที่อยู่ในตระกูล One นะครับ ไม่ว่าจะเป็น One X One V และตัวนี้ครับ One S ก็จะมีฟังก์ชันการถ่ายภาพนะครับ ต่อเนื่อง เก้าสิบเก้า ช็อต สี่ เฟรมต่อหนึ่งวินาทีครับ แล้วก็รูรับแสงตัวนี้ครับ ก็จะอยู่ที่ f สองจุดศูนย์ ครับ ฉะนั้นแล้วการถ่ายภาพในที่แสงน้อยครับ จะได้คุณภาพเยี่ยมเลยครับผม แล้วตัวนี้ครับก็จะมีฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นการถ่ายวิดีโอพร้อมกับการถ่ายภาพนะครับ ถ้ากรณีเรากดบันทึกวิดีโอแล้วครับ เราก็สามารถที่จะถ่ายภาพไปได้พร้อมๆกันเลยครับ แล้วก็จะมีพิเศษครับ ตัวนี้ถ้ากรณีเราชอบเทคโนโลยีการดูหนังฟังเพลงครับ เสียงเพลงตัวนี้ครับจะเข้ามาในเรื่องของ Beats Audio ครับ จะฝังอยู่ในตัวเครื่องเลยถ้าเราเสียบหูฟังเข้าไปแล้วครับ ตัว Beats นะครับจะทำงานรวมไปถึงเข้า YouTube เพลงวิดีโอครับ เราก็จะได้เทคโนโลยีเสียง Beats เข้าไปด้วยทำให้เราฟังเพลงได้อรรถรสเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับผม